เหรียญหายาก FC ส่งมาขาย ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์หายาก คุณรัฐพล FC ท่านนี้ส่งเหรียญมาขายสวัสดีคุณรัฐพลใช่ไหมไม่รู้ว่ามาจากจังหวัดไหน FC ฮะตรวจสอบแล้วป.ปลาไม่เจอแต่แอดมินเขาจะรู้จักเนาะ ก็สวัสดีเจ้าของกล่องท่านนี้ด้วยแล้วก็สวัสดี FC ที่กำลังรับชมคลิปทางช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ FC ทางบ้านนะป.ปลาขออนุญาตเปิดกล่องกันไป พูดคุยกันไปและทักทายกันไปโอเคเนาะปื๊ด ดูสิว่า <laughs> กล้องดิ้นใช่ไหมพื้นไม่แน่น FC ขยับไปขยับมาดูสิว่าเหรียญในกล่องนี้จะเป็นเหรียญอะไร FC ฮะเนาะมาดูกันวันนี้ป.ปลาเปิดด้านหลังเลยโอเคเนาะปื๊ดยกขึ้นมาละตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นห่อกันกระแทก FC ฮะกล่องเปล่า วางไว้หลังจากนั้นเรามาเปิดดูเหรียญในกล่องกัน FC ว่ามีเหรียญอะไรอยู่ในห่อนี้อยู่ในห่อนี้พูดผิดละมีเหรียญอะไรอยู่ในห่อนี้ FC เรามาดูไปพร้อมๆกันเอาละ FC ฮะป.ปลาคาดว่าน่าจะเป็นเหรียญเด็ดกันเลยทีเดียว <laughs> โอเคเนาะใครอยากดูเหรียญโบราณใครอยากดูเหรียญราชการลึกๆก็น่าจะมีให้ดูกันละคลิปนี้ นี่คือเหรียญที่ นักสะสมท่านหนึ่งส่ง มาสู่ช่องของป.ปลาโอเคเนาะหยิบยกเหรียญแรกเลย FC ฮะยังไงก็แล้วแต่นี่คือเหรียญกษาปณ์เงินชนิดราคาหน้าเหรียญบาทหนึ่ง FC ฮะเป็นเหรียญบาทหนึ่งเหรียญ1บาทนะไม่ใช่บาทหนึ่งนะเนาะของรัชกาลที่6นั้นเปลี่ยนมาเป็น1บาทแล้วแหละนะนี่คือเหรียญกษาปณ์ที่ผลิตออกมาจากโลหะเงินสมัยรัชกาลที่6 FC ฮะนี่คือเหรียญช้าง3เสียน1บาทปีพ.ศ. 2458 ก็ FC ฮะก็ยังซื้อยังขายยังเก็บสะสมกันดีกว่านะก็นักสะสมก็ยังทยอยเก็บสะสมกันหากราคาไม่สูงจนเกินไปแต่เหรียญ FC ฮะต้นตำนานที่มีราคาหลักหมื่นหลักแสนหลักพันเขาก็อาจจะไปราคาได้ไกลเหมือนกันเนาะแต่ว่าเหรียญนี้ก็ถือว่ายังไงดีอะก็ยังมีนักสะสมต้องการถึงแม้ว่าราคาจะไม่เป็นแสนก็ตามนะเราก็รับซื้อเข้าในราคาหลัก ครึ่งพันเอ่ยเกินครึ่งพันเอ่ยสวยหน่อยมันก็อยู่ที่แรกๆ FC แรกๆเนี่ยป.ปลารับซื้อ ไม่ว่าจะเป็นปี58ใช่ไหมฮะ58มันก็5960เนี่ยเหลือมาเยอะที่สุดเนี่ยป.ปลาก็ยังรับซื้อระดับจะเป็นพันเลยราคาประเมินไว้แค่ถ้าปี5960เราประเมินไว้แค่200ถึง 2,000อ่ะ 400ถึง 3-4 พันเลยปอปารับซื้อโอ้โหช่วงนั้นนะตอนอยากได้แรกๆไงโอเคไหมตอนนี้พอเราทำรายการประกาศรับซื้อไปนักสะสมก็ส่งเข้ามาก็เริ่มได้กันหลายเหรียญเราก็เริ่มซื้อกันจริงๆจังๆตามสภาพผิวเหรียญเหรียญนี้ก็โอเค FC ฮะนะก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งเลยนะผ่านการใช้งานมาก็ตามแต่ว่าก็มีความสวยงามค่อนข้างใช้ได้เลย FC ฮะนี่คือเหรียญ1 บาท FC ฮะช้าง3เสียนปีพ.ศ. 2458 โอเคเนาะปาวางไว้หลังจากนั้น เราน่าจะต้องตรวจสอบกันใช่ไหมสำหรับเหรียญ1เหรียญครุฑ FC ฮะครุฑ9เหลี่ยมสมัยรัชกาลที่9ของเราเหรียญชุดนี้มีปลอม FC ฮะปาขออนุญาตตัดออกเลยนะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะอ่ะปาขออนุญาตตัดอย่างนี้เลยปาจะต้องตรวจสอบ FC ฮะตายหาอ๋อเจอแล้ว FC ปาจะไม่เจอกล้องปาภาวนาขอให้เป็นครุฑเก้าเหลี่ยมของแท้ FC ฮะนะปาอยากได้เหรียญแท้และอีกอย่างนึงอยากให้ FC ทางบ้านที่ส่งเหรียญมาเนี่ยนักสะสมแท้เขาได้ตังค์นะโอเคเนาะอ่ะเรามาดูเหรียญแรก FC ฮะจะแท้หรือปลอม เหรียญนี้เหรียญแท้ FC ฮะแจ่มเลยแจ่มเลยเจ้าของเหรียญครับเหรียญของท่านเหรียญแท้1เหรียญละภาวนาฮะเหรียญที่2เหรียญนี้ก็แท้ FC ฮะมาดูเหรียญสุดท้ายดูเหรียญสุดท้ายเหรียญที่3กัน FC ฮะน่าจะแท้ทั้งหมดนะ โอเค FC ฮะทั้ง3เหรียญนี้เป็นเหรียญ5บาทครุฑ9เหลี่ยมปีพ.ศ. 2515 ก็ผลิตออกมาตั้งแต่ปี ผลิตใช้จ่ายตั้งแต่ปี15พ.ศ. 2015 16 นั่นแหละนะแล้วก็มีปลอมมาเป็นครึ่งเลยเหรียญนี้ก็ผลิตออกมาถือว่าหลายล้านเหรียญแต่ว่าช่วงนั้นเป็นเหรียญที่ มือดี FC ฮะหัวใสปลอมมาเป็นครึ่งเลยรัฐบาลก็เลยยกเลิกเหรียญชุดนี้ไปนะปะปาบอกเลยนะฮะใครที่มีปะปารับซื้อก็เริ่มต้นกันที่เหรียญละ30 40 50ไปเรื่อยไปจบที่เหรียญละ400 บาทกันเลยทีเดียวรายละเอียดเราก็ไปคุยกันนะโอเควางไว้ได้เหรียญแท้อีก3เหรียญ FC ฮะหลังจากนั้นเราเลือกดูเหรียญที่ค่อนข้างจะ ยังไงอะ จะเป็นความลึกๆก่อนมีไหมหายาก FC มาโอเคอันนี้ก็เป็นเหรียญของอะไรเอ่ยใช่ของพระพี่นางเธอไหมปะปาลืมแล้วเหรียญเนี่ยอ่ะน่าจะเป็นของพระพี่นางเธอใช่ไหมเนี่ยอ่ะก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างมีสภาพสวยงามเลยทีเดียว FC ฮะก่อนหน้านี้ก็ราคาสูงมากเลยปะปาขายออกมาก่อนโอ้ยแรกๆเนาะก็นู่นเลยราคาเป็นร้อยเลยร้อยกว่าก็มีกว่านิดๆแต่พอมาระยะกลางปีกลายปีก่อนเนาะ FC ฮะนะก็ราคาร่วงพ้อย ร่วงเลย FC ฮะก็น่าเสียดายเนาะใครสะสมมาเยอะตอนซื้อไว้ในราคาหลักเป็นร้อยเนี่ยปะปาก็ ให้กำลังใจต่อไป FC ฮะเนาะเพราะว่าเป็นกลไกตามการตลาดเหรียญบ้านเรานะโอเคเนาะวางไว้ เหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกหลังจากนั้นมาดูอันนี้เป็นอะไร5 บาทสมเด็จย่าใช่ไหม5 บาทสมเด็จย่า FC ฮะปัจจุบันวันนี้ก็ราคาก็ซื้อเข้ากันก็ไม่แพงนะเหรียญละไม่กี่สิบเองนะเหรียญละไม่กี่สิบเองก็ต้องรอจังหวะและเวลาเลยไป FC ฮะ ของสะสมอย่างเหรียญกระสาบเนี่ยก็จะเหมือนทองคำนั่นแหละนะ แต่ว่าทองคำเขาซื้อขายกันทั่วโลกไงนะมีอะไรนิดนึงเขาก็ขึ้นราคาบแต่สำหรับเหรียญก็ซื้อขายส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในประเทศสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานใช่ไหมก็ปรับปรุงราคากันเองในประเทศ FC ฮะก็ไม่ได้มีกองหนุนต่างประเทศเลยฉะนั้นราคาก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงส่วนใหญ่ก็จะลงสักกว่าขึ้นใช่ไหมโอเคนะ5 บาทที่ลึก FC ฮะสมเด็จย่าวาระนี้เราก็ซื้อเข้าผ่านการใช้งานแล้วเหรียญก็ไม่แพงนะปาปานี่รออยู่แล้วแหละรอราคาเหรียญขึ้นอยู่แล้วปาปา ก็คือตอนนี้ก็ลงก็ต้องลงไปตามก่อน FC ฮะเอาวางไว้หลังจากนั้นเราได้เหรียญ FC ฮะนี่คือเหรียญ1 สลึงอันนี้เป็น1 บาทนะเนี่ยเป็นรูปแบบเดียวกันละ FC ฮะช้าง3เสียนสมัยรัชกาลที่6ชิ้นราคา1 บาทอันเนี้ยนะอันนี้มาดูเหรียญสลึง นะอันนี้ก็เป็น1 สลึงเป็นช้าง3เสียนนะช้าง3เสียนสมัยรัชกาลที่6ก็แหละใน FC ฮะนะทุกอย่างใกล้เคียงกันแตกต่างว่าชิ้นราคาของเหรียญเท่านั้นเองอันนั้น1 บาทใช่ไหมฮะขนาดใหญ่อันนี้เป็น1 สลึงฮะด้านหน้าด้านหลังก็คล้ายกันอันนี้เป็นปีอะไรเอ่ย2468 FC ฮะก็ถือว่า68ก็ถือว่า เปล่าว่าน่าเก็บสะสมนะฮะเอาง่ายไปเหรียญกระสาบเงินรัชกาลที่โอ้ยตั้งแต่รัชกาลที่9ที่8ที่7ทุกรัชกาลเลย FC น่าเก็บสะสมนะนี้ปี2468ใช่ไหมมาดูเหรียญนี้ อันนี้เป็นปี2467ต่อกันเลย FC ฮะเหรียญชุดเนี่ยจะมีอยู่6 ปีพศด้วยกัน68 67ใช่ไหมฟังก่อนนะ68 67แล้วก็62 61 60สุดท้ายก็58นะที่หาง่ายที่สุดที่ปาปาวิเคราะห์มาก็คือปี62นะถ้าสภาพเดียวกันกับปีอื่นเนี่ย62จะราคาถูกกว่านะง่ายๆจบ FC ฮะนะเราได้กันมาอีก2เหรียญฮะเหรียญกระสาบเงินสมัยรัชกาลที่6หลังจากนั้นอ่ะเนาะเหลืออีก2ชิ้น FC ฮะเหลืออีก2ชิ้นนี่คืออะไรเอ่ยอันนี้ปาปาไม่เปิดเลยนะเป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญอันนี้10 บาทที่ระลึกนะนี่10 บาทที่นิกเกิล FC ฮะอันนี้10 บาทที่2สีแยกแยะออกด้วยนะฮะ2สีจะมีขนาดเล็กกว่าถ้าลองว่า10 บาทนิกเกิลเนี่ยเขาจะมีขนาดที่เส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่กว่าโอเคเนาะนี่10 บาทนิกเกิลแล้วนี่20 บาทนิกเกิลเขาคล้ายๆกัน FC ฮะใครที่มีฮะ10 บาทกับ20 บาทนิกเกิลปาปารับซื้อสภาพต้องแบบนี้นะสภาพซีดผ่านน้ำผ่านฝนแล้วปาปาไม่รับนะฮะโอเคเนาะอันนี้ก็10 บาทเช่นเดียวกัน10 บาทนิกเกิลที่ระลึกเอาได้กันมากี่เหรียญนี้เลยเอ่ยอันนี้เป็น20 บาทใช่ไหมอันนี้20 บาทอยู่ฝั่งนี้ FC ฮะแล้วอันนี้ก็เป็น20 บาทเช่นเดียวกันณวาระนี้หลังจากนั้นปิดท้ายห่อนี้ด้วยเหรียญ10 บาทโอเคฮะ FC ฮะ ก่อนหน้าน้องโอ้ยซื้อขายกันจ้าละวันเลยซื้อจ้าละวันในช่องของปาย้อนหลังไปโอ้ยเมื่อ2 ปีที่แล้วอะนะสนุกสนานขายกันเลยใช่ไหมเมื่อก่อนเอาอันนี้เป็นเหรียญ ให้ดูอย่างนี้เลยเนาะอันนี้เป็นเหรียญ20 บาทที่ลึกอยู่ในชุดนี่แหละ FC ฮะ20 บาทที่ลึกกาญจนาภิเษกนะเหรียญตัวนี้เขามีความแปลกตรงที่ว่าบังเอิญฮะเหรียญที่แม่ตาปั๊มมาแม่พิมพ์เนี่ยเขาจะไม่ติด อุณาโลมเล็กๆตรงเนี้ยเราใช้คำว่าอะไรดีนะอยู่นี่เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเอเอยู่ตรงกลางอะนะกวงๆตรงเนี้ยนะ เนี่ยอันนี้เป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดไงปั๊มไม่ติดเห็นไหมฮะแต่เหรียญนี้ปกติธรรมดาเนี่ยเขาจะปั๊มติดนะถ้าป่าจำไม่ผิดเดี๋ยวดูให้ดูดีกว่าเนาะเดี๋ยวป่าส่องให้ดูก่อนเดี๋ยวพลาด FC ฮะ อันนี้ไม่มีอุ FC ฮะเหรียญแปลกนะ เหรียญนี้ก็ไม่มีอุเช่นเดียวกันรู้สึกเขาจะแยกมาแสดงว่าไม่มีอุ2เหรียญแบบไม่มีอุนะ FC ฮะราคาก็จะสูงแบบกว่าปกติธรรมดาที่มีอุนึกออกไหมฮะเพราะว่าเขาถือว่าเป็นเหรียญในปั๊มไม่ติดก่อนหน้าโน้นหลายเป็น10 ปีเนี่ยโอ้ยชื่อเสียงดังมากนะ20 บาทที่ลึกกาญจนาภิเษกไม่มีอุนาโลม FC ฮะเมื่อก่อนก็ สมัยก่อนก็ราคาประเมินขายออกก็ประมาณ200เลยปานี้มันนี่แหละแต่ตอนนี้ก็ไม่ถึงแล้วแหละนะปาขายได้ราคาแทบจะครึ่งเดียวด้วยซ้ำเดี๋ยวนี้นะเพราะว่า เหมือนนักสะสมเขา กระแสเขาแรงมานานแล้ว FC ฮะนะช่วงนั้นก็น่าจะซื้อขายกันราคาหลักร้อยหลัก200นั่นแหละแต่ปัจจุบันนี้ไม่น่าจะใช่แล้วแหละปาปาก็ได้มาปะปายปาปาก็ยังรับเข้ามาช่วยเรื่อยๆ FC ฮะนะว่าถือว่าเคยมีชื่อเสียงมาก่อนนะอะไรที่มีชื่อเสียงมาก่อนฮะยังไงเขาก็ยังมีชื่อเสียงเนาะจะถูกบางๆไปบ้างนะ กระแสจะลดการนิยมไปบ้างเพราะมีเหรียญอื่นมาเกทับไงก็เป็นเรื่องธรรมดา FC ฮะของหมุนเวียนเปลี่ยนมือโอเคเนาะก็วันนี้เราได้เหรียญมาก็ค่อนข้างจะโอเค FC ฮะ <laughs> ติดมือปาเนาะอ่ะใครมีเหรียญแบบนี้ติดต่อแอดมินได้ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ5 บาทครุฑกลาง9เหลี่ยม ปีพศ2515นี่ส่งตรวจสอบแล้วปารับซื้อทั้งหมดเลยนะก็อย่างที่ปาบอกไปให้เริ่มต้นที่30 40 50ไปจบที่400 บาทนะเดี๋ยวรายละเอียดก็คุยกับแอดมินเอาปาทำคลิปวิดีโอไปแล้วล่ะนะนานแล้วลืมแล้วมั้งอ่ะแล้วก็เหรียญอื่นด้วยเหรียญ1 บาทช้าง3เศียรรัชกาลที่6ว่าเหรียญ2สลึง FC ฮะช้าง3เศียรเหรียญกระสาบเงินสมัยรัชกาลที่6ปารับซื้อหลังจากนั้นก็เป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญที่ระลึกใน FC ฮะ เขา จะมีหลายวาระนึกออกไหมว่าจะเป็น1 บาท2 บาท5 บาท10 บาท2สี10 บาทนิกเกิล20 บาทนิกเกิล50 บาทหน้าเหรียญ100 บาทที่ลึกเนี่ย เขาค่อนข้างจะเห็นกันปะปายค่อนข้างมาก FC ฮะ ก็เสน่ห์เขาจริงๆแล้วก็มีคนรูปแบบกับเหรียญโบราณแล้วแต่สายใครสายมันชอบเนาะก็แต่ปาปาก็สนับสนุนฮะวิงวอนให้คนไทยทุกคนทุกท่านเลยช่วยกันสนับสนุนก็คือการเก็บสะสมเหรียญกระสาบ ไม่ผิด FC ฮะดีที่สุดแล้วนะโอเคเนาะร่วมด้วยช่วยกันเก็บสะสมเหรียญกระสาบไทยเรา FC ขนาดต่างประเทศนะต่างประเทศเขายังเก็บเหรียญกระสาบของชาวไทยเราเลย FC ทำไมเราเป็นชาวไทยเนาะเราก็ช่วยคนละไม้ละมือนะเหรียญนึงก็ไม่ใช่ว่าเหรียญละแสนสองแสนมันจะทุกเหรียญเมื่อไหร่ FC ฮะนะ50 บาทก็มี10 บาทก็มี100 บาทก็มีครึ่งพันก็มีพันนึงก็มีจะเป็นหลักแสนแล้วก็เก็บเหรียญเล็กๆน้อยๆฮะขนาดชาวโลกเขายังเก็บกันเลยนะเหรียญกระสาบไทยเราปอปาก็วิงวอนให้ชาวไทยเหล่านั้นช่วยกันเก็บสะสมเหรียญกระสาบไทยเนาะให้ดั่งไกลไปก้องโลก FC ฮะคลิปนี้ขอบคุณเจ้าของกล่องของเหรียญแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ